มื้อนี้ได้มาวัดป่าสางพร้าว เพื่อว่าสิได้มาเตรียมงาน ปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ งานประจำปีของวัดป่าสางพร้าว เดินทางมาเตรียมงานไว้ก่อนจะเตรียมไว้ มือสองมือพ่อแม่ครูบาอาจารย์คงสิเดินทางกลับมา หลายรูปหลายองค์ จะมาเดินทางมาก่อนจัดแต่งที่พักที่อาศัยไว้ เตรียมสถานที่ไว้ต้อนรับพุทธศาสนิกชนญาติโยม ผู้ที่มีจิตใจ เดินทางกลับมานี่บวชชีพราหมณ์เนกขมะ งานประจำปีของวัดป่าสางพร้าว บ้านโพนสวรรค์ของเฮา ปีนี้ก็คิดว่าแม่ขาวสิหลาย ปีกายใน400กว่าท่าน ปีนี้ก็คงสิหลาย ปีนี้ทางวัดเพิ่นก็ได้ขยับขยายสถานที่พัก หม่องศาลาร่วมญาติ ได้ทำจัดแต่งออกไปอีกเพื่อว่าให้ พุทธศาสนิกชนได้มาพักมาเช่าไว้ สถานที่พักก็อยู่ใกล้กับบ้านหลังสุดท้าย ของปุถุชนของเฮาทุกผู้ทุกคน จัดแต่งไว้เตรียมสถานที่ไว้ อาตมาภาพก็เดินทางลงหนามาก่อน งานสิเริ่มวันที่1กุมภาพันธ์ฮอดวันที่6กุมภาพันธ์พุ่นละคุณแม่ ทุกปีทุกปีนะเพิ่นจัดขึ้น พี่น้องพุทธศาสนิกชนให้ความร่วมมือ หลายเดินทางเข้ามาปฏิบัติธรรม เพื่อศึกษารักษาศีลบวชเนกขมะ ชั่วครั้งชั่วคราว ปีนี้ก็คงสิหลายอยู่ดอก จะแจ้งอุบาสกอุบาสิกาเด้อไผสิเข้ามาร่วม เรียนเชิญเจริญพรมาร่วมอนุโมทนา ปฏิบัติธรรม บวชเนกขมะ เพื่อศึกษา ศีลรักษาศีล ปฏิบัติ การใช้ชีวิต บวชเนกขมะรักษาศีลแปดก็เป็นบุญใหญ่ ที่พี่น้องของเฮาควรเห็นควรปฏิบัติปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง ที่ได้จับขึ้นทางขึ้น เห็นว่าวัดป่าสางพร้าวของเฮานี่ทุกปีเลย วันที่1กุมภาพันธ์ถึงวันที่6กุมภาพันธ์ทุกปีทุกปี ก็ถือว่าเป็นงาน บวชชีพราหมณ์ประจำอำเภอก็ได้ในอำเภอนี่ก็มีวัดเดียวนี่ละ ที่จัดงานปฏิบัติธรรมทุกปีทุกปี ติดต่อกัน ตั้งแต่ข้าวหลวงพ่อใหญ่เพิ่นท่านได้เสีย ครูบาอาจารย์เพิ่นมาอยู่ใหม่เพิ่นก็ได้สืบทอดเจตนา จัดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น แจ้งพุทธศาสนิกชนเนาะบอกให้พี่ให้น้อง มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดอันหลายอย่างมื้อนี้ก็ได้ไปทางป่าทางเดินจงกรม ทางวิปัสสนารอบวัดรอบศาลาเอา เพื่อว่าเตรียมไว้พี่น้องเฮา ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมร่วมกัน อนุโมทนาสาธุเด้อแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบ จังลงเฟซไปผู้ใดสิมาก็เรียนเชิญเจริญพร วัดป่าสร้างพร้าวบ้านโพนสวรรค์ตำบลสะไค อำเภอสะไคจังหวัดหนองคายเนาะอนุโมทนาสาธุ